เอาเลยครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ 142 ซับสไครบ์ครับที่ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมครับในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ครับผมก็ได้รู้สึกว่า ซับสไครบ์ของผมครับมันมากแต่ ยอดวิวมันน้อยครับ เพื่อนๆคนไหนก็ตามเข้ามาดูช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามและไลค์ครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมต่อๆไปจนถึงวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับแค่มาบอกว่า ผม จะได้ลงคลิป เมื่อครบ150 ซับสไครบ์ แต่ตอนนี้ 42 แล้วเพื่อจะลงคลิปต่อๆไป เพื่อ ลงคลิป ให้ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกนะครับอย่าลืมกดติดตามเลยครับ ขอบคุณครับ เย่